ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
รู้เรื่องพอเพียง หล่อเลี้ยงชีวิต
สวัสดีค่ะ รู้เรื่องพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวิต ความรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการพัฒนาสังคมและชุมชน พบกับวิทยากร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.มลฤดี สระฏัน นักวิชาการอิสระด้านปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิทยากรรับเชิญในวันนี้นะคะ ดร.อัชราโยมศิลป์ อาจารย์ประจำคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อม จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้านะคะ และดิฉันสุกัญญาจันทสมโภชค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะคะ อาจารย์มลฤดีแล้วก็วิทยากรรับเชิญวันนี้ค่ะ จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการจัดการการเงินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เรียนเชิญอาจารย์มลฤดีเลยค่ะ
จากที่เราได้พูดถึงการประยุกต์ใช้หลักคิดพอเพียงในภาคธุรกิจไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาดูในเรื่องของการประยุกต์ใช้หลักคิดพอเพียงในชีวิตส่วนตัวกันนะคะ ก็คือเรื่องของการจัดการการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ได้สำรวจทักษะการเงินคนไทยในปี 2565 แล้วก็พบว่า 22.4% ของคนไทย มีเงินออมเผื่อฉุกเฉินในระดับที่เหมาะสม แค่ 22% เองค่ะ คุณสุกัญญา
ค่ะ
คือจริงๆเราคิดว่าจริงๆเกินครึ่งนะคะ ที่มีเงินออม
อืม
เผื่อฉุกเฉินแต่ว่าเพียงแค่
ค่ะ
22% มีเงินออมเผื่อฉุกเฉินในระดับที่เหมาะสม
อืม
มันเป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วคราวนี้มีอีกนะคะ ตัวเลขหนึ่ง 15% นะคะ ของคนไทยเนี่ย ได้ทำแผนการเงินสำหรับเกษียณได้สำเร็จ ตามแผนที่วางไว้ เพียงแค่ 15% แต่เกินครึ่งได้มีการวางแผนนะคะ
อืม
แต่ว่าทำไม่สำเร็จ <laughs> นะเกินครึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็คือ 15% เท่านั้นที่ทำสำเร็จ
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาฟังดร.อัชรานะคะ พูดถึงเทคนิคการจัดการการเงินตามหลักคิดพอเพียงกันค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์รักนะคะ ดร.อัชราโยมศิลป์จากคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อมสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้านะคะ วันนี้นะคะ คุยกันเรื่องการจัดการเงินตามหลักคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เงินก็เป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยใช่ไหมคะ เรา เคยถามตัวเองไหมคะว่าทำไมเราไม่มีเงินออมสักที คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ มีเขาเรียกอะไรคะ มีพลังมีความตั้งใจมีความตั้งใจอยากจะมีเงินเก็บเงินออม อยากมีอนาคตทางการเงินที่มั่นคงนะคะ แต่ว่า เอาจริงก็คือไม่สามารถจัดการตัวเองให้ออมเงินได้นะคะ มันสะท้อนออกมาจากอะไร มันสะท้อนออกมาว่า สังคมไทยมีอะไรคะ มีหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ที่ค่อนข้างสูง สูงมากนะคะ จริงๆข้อมูลปี 2567 เนี่ย หนี้ครัวเรือนไทยต่อ GDP เนี่ยสูงเป็นอันดับ 7 ของโลกนะคะ แต่นี้ถ้าเราลองดูเนี่ยมันน่าสนใจมากนะคะข้อมูลเนี้ย1ใน 10 อันดับโลกนะคะประเทศที่มีหนี้ครัวเรือนต่อ GDP สูงเนี่ยอันดับ 1 ไม่น่าเชื่อนะคะใครๆก็จะตกใจ อันดับ1เนี่ยคือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะคะคนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยหาเงินได้ปีหนึ่งประมาณ 13.3 ล้านบาทคิดเป็นเงินไทยนะคะ ในขณะที่คนไทยเนี่ยหาได้ประมาณ 230,000 กว่าบาทเท่านั้นเองต่อปีนะคะต่อคนต่อปี ก็ห่างกันเยอะมากที่น่าตกใจกว่านั้นคืออะไรทราบไหมคะ ใน 10 อันดับโลกเนี่ยนะคะประเทศที่มีหนี้ครัวเรือนต่อ GDP สูงติดอันดับเนี่ยมีประเทศไทยประเทศเดียวนะคะที่เป็นประเทศกำลังพัฒนา อีก 9 อันดับเนี่ยเขาเป็นประเทศพัฒนาแล้วนะคะแล้วก็อยู่ในแถบยุโรปซะเยอะคือพอพูดถึงเรื่องหนี้เนี่ยเราก็จะนึกถึงประเทศที่เขาน่าจะยังลำบากยังยากจนเนาะแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ กลายเป็นว่าประเทศที่ร่ำรวยเนี่ยแหละค่ะมีหนี้ครัวเรือนต่อ GDP สูงแต่ความต่างกันก็คือเขาไม่มีปัญหาทางการเงินนะคะอย่างเช่นอันดับหนึ่งเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเขาเป็นหนี้ครัวเรือนเขาเป็นหนี้เพราะซื้อบ้าน นะคะพอหมดหนี้ปุ๊บเขาได้บ้าน เอามาดูคนไทยนะคะหนี้ครัวเรือนไทยต่อ GDP เนี่ยจะเป็นหนี้อะไรคะหนี้บัตรเครดิตหนี้บัตรกดเงินสดคือมันเป็นหนี้สินเชื่อเพื่อการบริโภคเป็นหนี้เพื่อความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตหมดหนี้ปุ๊บท่านไม่ได้บ้านนะท่านไม่ได้รถนะก็คือกินใช้บริโภคหมดไปนะคะอันนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยใช้เงินเกินตัว คนไทยเป็นหนี้เกินกำลัง คนไทยเป็นหนี้แบบไม่มีเหตุผลไม่พอประมาณและไม่มีภูมิคุ้มกัน นะคะสะท้อนได้จากตัวเลขหนี้ครัวเรือนต่อ GDP มองต่อไปในอนาคตนะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วนะคะคือสังคมไทยเนี่ยใครๆก็จะพูดว่าเป็นสังคมที่แก่ก่อนรวย ถูกไหมคะคือเราแก่แล้วอะเราเกษียณแล้วเนี่ยแต่เรายังไม่มีตังพอใช้ในวัยเกษียณนะคะอันนี้ความน่ากลัวอันที่1เนาะแก่ก่อนรวยอันที่2นะคะที่เป็นเทรนด์ที่น่ากลัวมากก็คือ หลายๆฝ่ายเขาเริ่มกังวลว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่เข้าสู่การเป็น Double Aging Society ก็คือสังคมผู้สูงวัย2 generation อยู่ในบ้านเดียวกัน
อืมค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ย80 90คุณลูกก็60เกษียณออกมาแล้วรายได้หลักมันหายไปและโดยรายได้ที่เหลืออยู่เนี่ยมันจะพอใช้ไหมนะคะนี่ก็เป็นความเป็นห่วงนะเพราะว่า
อืม
คนไทยไม่เก็บไม่ได้มีเงินออมเพียงพอไว้ใช้ในวัยเกษียณตอนนี้ แปลว่าอะไรแปลว่าเราใช้เงินโดยไม่มองระยะยาว เรามองแค่ระยะสั้นๆเรามองความสุขความสะดวกความสบายในชีวิตมันถึงมีคำว่าวัยรุ่นไทยติดแกลม <laughs> ชินไหมคะ
อา
เด็กๆเด็กๆก็จะติดแกลมใช่ไหมคะ
ชีวิตติดแกรมอะเราได้ยินบ่อย
ชีวิตติ
ค่ะ
ดแกลมก็คือชีวิตที่กาแฟก็ต้องมีแบรนด์
อืม
เสื้อผ้าก็ต้องมีแบรนด์จะไปทานร้านอาหารก็ต้องร้านนี้อย่างเงี้ยค่ะคือมัน
ค่ะ
ใช้เงินเกินความจำเป็นไปเยอะมากทั้งที่ไม่มีเงินเก็บนะคะรายได้น้อยแต่คุณก็ติดแกลมอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
ในขณะที่เราเริ่มเห็น
ค่ะ
สังคมอเมริกันในอเมริกาเนี่ยเศรษฐกิจเขาก็เริ่มแย่นะก็ชะลอตัวมาได้สักพักหนึ่งเพราะฉะนั้นคนอเมริกากลายเป็นว่าตั้งเป้าหมายที่จะ
ค่ะ
ไม่ซื้อของออนไลน์1ปี
อืม
ไม่ซื้อเสื้อผ้า1ปี
ค่ะ
ใช้เงินน้อยที่สุดหรือในประเทศจีนวัยรุ่นจีนเนี่ยไม่ติดแกลมนะคะวัยรุ่นจีนแข่งกันอวดอะไรรู้ไหมคะในโซเชียลเขาแข่งกันอวดว่าเขาประหยัดด้วยวิธีไหน เขาใช้เงินน้อยๆอยู่ได้1เดือนเนี่ยเขาทำยังไง
อืม
อันนี้ก็โลกเปลี่ยนไปเยอะมากจนจริงๆถ้าเกิดคนในประเทศเป็นแบบนี้เยอะๆแล้วประเทศยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐหรือในจีนเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้การบริโภคชะลอตัวนะฮะเศรษฐกิจก็จะชะลอตัวไปด้วย
ค่ะ
คนไทยยังไม่ตกใจอ่ะ
อืม
พอยังไม่ตกใจก็ยังไม่ระมัดระวัง พอไม่ระมัดระวังถามว่าอนาคตทางการเงินจะเป็นยังไง ถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม
ถ้าเรายังคงใช้ชีวิตแบบใช้เงินเกินตัวอันนี้คือไม่พอประมาณ ใช้เงินแบบไม่มีเหตุผล
ค่ะ
ไม่มีเป้าหมายในการใช้เงินแล้วก็ใช้เงินแบบไม่มีภูมิคุ้มกัน
อืม
เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นก็ไม่รู้จะทำยังไงเกษียณแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาใช้นะคะอันนี้มองในมิติที่ ย้อนแย้งกับความพอเพียง ซึ่งเราเห็นได้ชัดเราก็จะท่องได้เนาะเด็กๆในโรงเรียนเนาะ3ห่วง2เงื่อนไขพอเพียงพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันท่องได้หมดเลยแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงแต่นี้ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงดีเราก็ง่ายๆเลยนะคะจุดเริ่มต้นใช้คำเดิมระเบิดจากข้างใน
อืม
ระเบิดจากข้างในในทางการเงินคืออะไรคือจดรายรับรายจ่าย
อืม
คุณจด4อย่างนะ รายรับรายจ่าย อันนี้จดเพื่อให้รู้พฤติกรรมของตัวเราจดรายรับรายจ่ายแล้วเราจะรู้อะไรคะเราก็จะรู้ว่าเงินมาจากไหน
ค่ะ
เงินหายไปไหนรายจ่าย
ค่ะ
มันก็จะแก้ปัญหาได้ไงคะเงินหายไปไหนโอ้นี่ไงไก่ทอดพิซซ่าชาบูหมูกระทะชานมไข่มุก
อืม
อ้าวบ่ายก็ชานมไข่มุกอ้าวเที่ยงก็ชานมไข่มุก
อืม
อ้าวเงินก็หมดไปกับเรื่องพวกนี้แล้วเราก็จะเห็นพอเราจดปุ๊บเราก็จะเห็นหรือหลายท่านอาจจะมีค่าหวยค่าเหล้าค่าบุหรี่ค่าเบียร์ค่าเที่ยวกลางคืนค่าเติมเกมค่าอินเทอร์เน็ตมันจะปรากฏขึ้นในงบรายรับรายจ่ายทั้งหมด
ค่ะ อืม
แต่นี้ถ้ามันเราจดบ่อยๆบ่อยๆค่าอะไรคะค่าลิปสติกค่าลิปสติกค่าสกินแคร์จดเจอแต่แบบเนี้ย
ค่ะ
ใช่ไหมคะเจอแบบเนี้ยทุกวันทุกวันทุกวัน
<chuckles> อืม
แหมต้องคิดอะไรได้บ้างเนาะ
อืม
งั้นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราระเบิดจากข้างในเนี่ย
ค่ะ
คือเราต้องหาให้เจอว่าเงินหายไปไหนใช้หลักก็คือจดรายรับรายจ่ายพอจดแล้วความพอประมาณมันจะเกิด
สถานีวิทยุศึกษา
อ๋อ อันนี้เกินไปแล้ว โอ้โห
อืม
อันนี้เกินไปแล้ว อันนี้เกินไปแล้ว มันก็จะความพอประมาณมันจะเกิด แล้วเราก็ใช้ความมีเหตุผลมาช่วยกำกับ
ค่ะ
ก็คือตั้งเป้าหมาย
อืม อืม
พอจดแล้ว เฮ้ย เราลดค่าเติมเกมลงสัก 10% 3 เดือนดีไหม
ค่ะ
โอ้ เราลดชานมไข่มุกจากวันละ2แก้วเหลือ1แก้วได้ไหม
อืม
เราซื้อเสื้อผ้าเยอะไปแล้วนะเนี่ย เราลดค่าเสื้อผ้าลงหน่อยดีไหม
ค่ะ
เนี่ยค่ะ มันก็คือการมีเหตุผลในการใช้เงิน
อืม
ก็ตั้งเป้าให้ชัดนะคะ เป้าหมายที่จะทำให้เราบรรลุเนี่ย มันก็คือต้องเป็นเป้าหมายที่ตอบโจทย์ว่าเพื่ออะไรเท่าไหร่เมื่อไหร่
อืม
เราจะออมเงินเพื่ออะไร เราจะประหยัดเงินเนี่ยเพื่ออะไร
ค่ะ
และประหยัดเท่าไหร่ ประหยัดไปถึงเมื่อไหร่ อย่างเช่น ลดการซื้อเสื้อผ้า
อืม
ลงสัก 30% สักครึ่งหนึ่งก็ได้ 50% เป็นเวลา 6 เดือน อย่างนี้ก็ได้นะคะ
อืมอืม
มันจะได้ชัด นี้พอเรามีพอประมาณมีเหตุผลและภูมิคุ้มกันล่ะ เราก็จะต้องเงินที่ลดตรงนั้นก็เอามาสร้างเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน
ค่ะ
เป็นภูมิคุ้มกันทางการเงินระยะสั้นได้ แต่นี้พอเราทำแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ
อืม
เราก็จะมีเงินเก็บเงินออมโดยอัตโนมัติ
อืม
ถูกไหมฮะ ระเบิดจากข้างในจดรายรับรายจ่าย ตั้งเป้าหมายให้ชีวิตมีเหตุผลในการใช้เงิน แล้วภูมิคุ้มกันทางการเงินมันก็จะเกิด ก็คือเราจะมีภูมิที่จะสู้กับกิเลสของตัวเอง แล้วก็จะทำให้เรามีเงินเก็บเงินออม
อืม
มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นเรารับมือได้เลย เอ้ยนี่ไงเรามีเงินออมแล้ว
อืม
แต่ถ้าเราไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยนะคะ มันจะเกิดปัญหาคือเราต้องไปกู้ระยะสั้น
อืม
เหตุเกิดเฉพาะหน้าเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ไม่รู้จะทำไง เอารูดบัตรเครดิต เอากดเงินสด เอาไปกู้นอกระบบ หรือไปกดแอปเถื่อนอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวปัญหามันจะตามมายุ่งไปหมดเลย
ค่ะ
เพราะจริงๆเนี่ยการแก้พฤติกรรมทางการเงินของเราอ่ะ
อืม อืม
ก็คือใช้หลักพอเพียงแค่นี้ค่ะ ถามตัวเองเสมอ พอประมาณไหม มีเหตุผลไหม มีภูมิคุ้มกันไหม ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ
อืมค่ะอย่างที่อาจารย์บอกเริ่มจากระเบิดจากข้างในนะคะนอกจากจดรายรับรายจ่ายแล้วนะคะพอเราเห็นว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่มันเป็นเรื่องที่
<laughs> ใช่ไหมคะ
ไม่มีความจำเป็นก็ให้ลดลงอีกอันหนึ่งก็คือว่าการหารายได้เพิ่มนะคะบางคนบอกว่าเอ้ยฉันอยากจะหารายได้เพิ่มแล้วก็มีความกลัวในเรื่องของความเสี่ยงสำหรับอาจารย์มีข้อแนะนำยังไงคะถ้าหากว่าต้องการหารายได้เพิ่มตรงนี้ค่ะ
คือหลักการจัดการการเงินที่ถูกต้อง เราจะเริ่มต้นที่ลดรายจ่าย เป็นเบอร์1 2 ก็คือเพิ่มรายได้
ค่ะ อืม ค่ะ
2 อย่าง งั้นก่อนจะไปเพิ่มรายได้เนี่ย มันต้องลดรายจ่าย ใช้หลักนี้นะคะ ใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หาได้
อืม
อาจารย์มันไม่ไหวแล้ว มันแน่นไปหมดแล้ว หนูก็ประหยัดสุดฤทธิ์แล้ว
ค่ะ
แต่นี้ถ้าจะหารายได้ ก็ต้องกลับไปที่ฐานก็คือเรามีความรู้ในเรื่องนั้นเพียงพอไหม
อืม
เราบอกเอ้ยนี่ไงใครๆเขาก็ทำ TikTok ได้เงิน ใครๆเขาก็ทำโพสต์ Facebook ขายของได้เงิน แต่ว่า เบื้องลึกเบื้องหลังเรารู้ไหมว่าการที่เราจะมีผู้ติดตามใน TikTok สักหมื่นคนสักแสนคนสักล้านคนได้เนี่ยมันต้องทำยังไงมันไม่ใช่ว่าเราลองไปดูนะคะคลิปคนทำ
อืม ค่ะ
TikTok เป็นหมื่นเนี่ย แต่มันไม่ใช่ทุกคนจะมีรายได้ได้หมด
อืม
แล้วเขาบอกปักตะกร้าปักตะกร้ามันแปลว่าอะไรเรามีความรู้พอไหม
อืม
ที่เราจะทำให้สิ่งเหล่านั้นมันเป็นรายได้อะค่ะหรือเราจะทำขนมขายเนี่ยเอาจริงเราทำขนมเก่งเราทำขนมอร่อยเรารู้ต้นทุนในการทำขนมนั้นไหม
ค่ะ
นะคะหรือเรามีตลาดที่จะซื้อขนมนั้นจริงๆไหมเราเห็นได้ชัดนะคะว่าคนทำขนมอร่อยทำอาหารอร่อยก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในการสร้างรายได้ได้เสมอไปเพราะว่าปัจจัยมันหลายด้านเพราะฉะนั้นอะไรที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเราต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นจริงๆมันก็จะกลับไปที่ฐานของหลักพอเพียง
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
แล้วทำยังไงเราจะมีความรู้ในเรื่องนั้นจริงๆเราก็ต้องมีคุณธรรมไงคะ
อืม
ขยันไงคะใฝ่หาความรู้ไงคะถูกไหมคะเราต้องอดทนนะเราต้องมีวินัยนะไม่ใช่เราเห็นเขาเปิดร้านกาแฟโอ้ยเราก็เปิดไปด้วยมันถนนบางสายเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหร้านกาแฟไป5
ค่ะ
ก้าวก็เจอ1 ล้านอะไรเงี้ยมันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
อะไรจะทำให้ลูกค้ามาซื้อกาแฟร้านเรา เรารู้ไหม
อืม อืม
อะไรคือจุดต่างอะไรคือจุดขายอะไรที่จะทำให้ประสบความสำเร็จอะไรที่จะทำให้เราสู้กับร้านข้างๆได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะคือมันใช้ฐานที่สำคัญก็คือความรู้และคุณธรรม
อืมค่ะอาจารย์เคยเจอเคสตัวอย่างไหมคะที่ประสบปัญหาเรื่องหนี้สินที่เยอะแล้วก็มีการแก้ไขปัญหาจนเขาสามารถสำเร็จ
มีเยอะค่ะที่เจอมันก็กลับมาใช้หลักการเงินลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขายสินทรัพย์
ค่ะ
ปรับโครงสร้างหนี้
อืม
นะคะอันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในตอนเรื่องของการจัดการหนี้ด้วยหลักพอเพียง
อืมค่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง 2-3 เคสเลยค่ะ
อืม
มีค่ะเป็นไปได้ค่ะแล้วก็ คนเป็นหนี้ก็แก้ได้นะคะ
อืม
ก็เจอมาเยอะมากเพราะว่าจริงๆก็ทำเรื่องหนี้ครูกับกระทรวงสาธารณสุขมาระยะหนึ่งเราก็เห็นสถานการณ์นะ
ค่ะ
แล้วก็คุณครูที่สุดกลับมายึดหลักพอเพียงจริงๆอ่ะเขาจัดการหนี้ได้นะคะ
อืม
หนี้ไม่ได้หมดได้คือเป็นหนี้มา5ปี10ปี20ปีเนี่ยแล้วบอกเอ้ยมาใช้หลักพอเพียงแก้หนี้3เดือน6เดือนหนี้จะหมดมันไม่หมดนะคะแต่เราจะใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติ
อืม
มากขึ้นแล้วก็จัดการหนี้ได้ดีขึ้นมีค่ะมีเคสแบบ
อืม
น่าเป็นห่วงมากแต่ก็รอดได้ค่ะ
อืม อืมแล้วเคสที่สร้างรายได้อะค่ะเริ่มจากการที่ว่าเขาต้องการมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วอาจารย์เคยพบไหมคะว่าพอเขาทำสำเร็จอยู่ในระดับที่เขาสามารถอยู่ได้
สร้างรายได้เนี่ยมีเคสหนึ่ง เขาไปผ่อนรถคือเงินเดือนน้อยเงินเดือนไม่เยอะนะคะประมาณ
ค่ะ
15,000 แล้วก็ซื้อรถ
อืม
แล้วผ่อนไม่ไหวรถเนี่ยผ่อน 12,000
อืม
คือเขากินใช้อยู่กับที่ทำงาน
ค่ะ
ไม่มีค่ากินไม่มีค่าที่พักคือ 3มื้อทานฟรีแล้วก็อยู่ฟรีก็เงินเดือน
อืม ค่ะ
15,000 ก็เลยไปผ่อนรถ 12,000 แต่ว่าถึงจุดหนึ่งมันก็ไม่ได้ก็ไม่พอใช้อยู่ดีก็ชุลมุนไปหมดเขาก็ไปขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อืม อืม อืม
ก่อนเข้างาน 8:30 นเนี่ยไปขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างหลังเลิกงาน 5 โมงก็ไปขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างรายได้มันจะเพิ่มแต่ถามว่ามันเพิ่มเยอะไหมคำตอบคือไม่เยอะแต่ความสำคัญก็คือว่าการขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างทำให้เขามีโอกาสสร้างรายได้ในระยะถัดไปก็คือเขาไปส่งลูกค้าในตามหมู่บ้านเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ก็ไปเห็นว่าเฮ้ยหมู่บ้านเนี่ย
สถานีวิทยุศึกษา
เหล็กดัดกับมุ้งลวดอะค่ะ
อืม
มันเก่าเนาะมันดูแบบไม่สวยแล้วเพราะหมู่บ้านมันเก่าเขาก็เลยทำนามบัตรเล็กๆไปติดว่าเขารับซ่อมแซมปรับปรุงมุ้งลวดเหล็กดัดก็เลยเกิดอาชีพที่2ขึ้นมา
ค่ะ
คือกลายเป็นว่าตอนสัก 3-4 เดือนก็ไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วค่ะเพราะว่าไปได้อาชีพปรับปรุงพัฒนาทำความสะอาด
อืม อืม
เปลี่ยนเหล็กดัดมุ้งลวด
อืม
ก็เลยมีรายได้เป็นกอบเป็นกำขึ้นมาอันนี้มันเกิดจากความพยายามจะสร้างรายได้เพิ่มแล้วปรากฏว่าการกระทำเล็กๆเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็เลยทำให้เห็นโอกาส ที่จะสร้างรายได้ที่เยอะขึ้น ตามมาอันนี้ก็น่าสนใจคือถ้าเขาไม่ลุกขึ้นมาขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เขาก็จะไม่รู้ว่าหมู่บ้านนี้ต้องการเปลี่ยนเหล็กดัดมุ้งลวดอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันบางทีเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นข้างหน้าแต่ว่าวันนี้เราได้พยายามทำบางอย่างแล้วใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นความพยายามที่จะทำบางอย่างมันจะเปิดโอกาสเนาะให้เรามีหนทางที่ดีขึ้นนะคะ
อืม อืม
อันเนี้ยคิดว่าเป็นเคสที่ประทับใจนะคะต้องบอกว่าปาฏิหาริย์มันเกิดจากสิ่งเล็กๆที่เราทำเราก็อย่านั่งกลุ้มใจอยู่กับเป็นหนี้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 แต่ว่าเฮ้ยเราลุกขึ้นมาทำอะไรได้บ้างเราลองทำไหม
อืม อืม
โดยสรุปในครั้งนี้นะคะ ทางดร.อัชราได้พูดถึงการประยุกต์ใช้หลักคิดพอเพียงในการจัดการการเงินนะคะ พร้อมทั้งตัวอย่างนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาต่อกันอีกในเรื่องของการประยุกต์ใช้หลักคิดพอเพียงเพื่อจัดการการเงินที่จะทำให้เราวางแผนการเงินได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องการประยุกต์ใช้หลักคิดพอเพียงนะคะตามที่อาจารย์มลฤดีและอาจารย์อัชรานะคะได้เล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ค่ะรู้เรื่องพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวิตได้หมดเวลาลงแล้วนะคะทั้งนี้ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์มลฤดีสระฏันนักวิชาการอิสระด้านปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและวิทยากรรับเชิญนะคะอาจารย์อัชราโยมศิลป์จากนิด้านะคะขอขอบคุณผู้ควบคุมรายการด้วยนะคะอาจารย์มนทิการสุขขวัญค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสุกัญญาจันทสมโภชขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ